นี้ครับให้การสนับสนุน 18 ปีกับ 25 ครับแม่น้ำหนักลงตัวครับส่วนสูงเท่ากันเดะเลยครับ ศอกไปด้วยนะครับทางด้านของคำแพง โอ้หาครับถูกคู่เลยครับคู่นี้ ประเภทหัวชน
เรตติ้งนี่ รุ่งกระฉูดนะครับโอ
โอ้ย
้ย เข็มกับได้ต้องเตรียมมาเยอะๆครับรายการนี้ หมัดขวาเฉียวไปศอกเฉียวไป
สรรพคุณข้างขวด ไม่ต้องอธิบายเยอะครับให้ภาพมันฟ้อง กันไปเอาฟ้องกันไปเอาฟ้องกันไป เอาดิเอาดิเอาดิฟ้องกันไป เอาดิ นี่มันต้องอย่างนี้ครับ สะใจพระเดชพระคุณเจ้าครับ
แหมสับแบบนี้ไม่ต้องมีเขียงแล้วครับสับกันไปสับกันมาครับโอ้โหนี่ครับทีมเชียร์กัมพูชาครับโบกให้เดินครับ มันเหลือเกินโอ้โหคู่แรกวันนี้ครับใส่เต็มพิกัดกับเด็ดมวยเดือดครับ ผ่านไปแค่2 นาทีแรกนี่โอ้โห สีปากสีคอกันเลยครับ แฟนมวย
โอ้ย โดนนะครับชัยชนะไม่ใช่ไม่โดนเอา คำแพงตั้งเข้าไปอย่างเดียวเลย เอาครับสวนมาสวนไป พลิกสวนเอาใครจะพลิกใครจะสวนครับ แตกยังแตกหรือยัง
ยังเดินลุยเข้าไปเขาโอ้โหงัดศอกซ้ายแม่มาแล้วครับคุณเชื้อชัยครับแผลแตกครับ ของชัยชนะครับขอดูชัดๆอีกทีนึงครับโอ้คิ้วขวาครับ
เอา หนึ่งโนหนึ่งแตกโอ้โหคำแพงคำเมา เหนียวจริงๆครับใบหน้า เคี้ยววาดอะไรมาหรือเปล่าสะใจครับ โอ้ยเชียร์เบาๆหน่อยครับใครที่อยู่แถวแถวคอนโดครับเดี๋ยวห้องข้างๆก็ตกใจ
แม่ฟันอย่างเดียวนะครับคำแพงครับได้ใจครับ แม้ว่าจะแตกก็ไม่มีปัญหาครับคู่นี้วงในล้วนๆครับไม่มีเกาะไม่มีขุนเข่าถูขี้ใครให้รำคาญหูรำคาญตาใส่กันแบบนี้ครับ
โอ้ยทำไมน็อกทำไมนับนี่ไงครับ โอ้โหดูเขาต่อยกันครับ
ของการพนันมาเกี่ยวข้องมาเจือปนแม้แต่น้อย
ครับ เปลี่ยนมาเป็นเป้าใหญ่บ้างครับหน้านี่เหนียวไม่แตกครับ หันมาเสิร์ฟด้วยหมัดสาดด้วย
ไรครับแม้ว่าจะได้แผลแต่โอ้โหสับศอกซ้ายโดนเต็มๆครับชัยชนะ ถึงกับชะงักครับอ้าวโดนซ้ำอีกทีหนึ่ง โอ้โหยังสวนครับยังสวนคือ
ถ้าเป็นล้อรถจักรยานสมัยก่อนก็ไม่ต้องมียางในแล้วครับโอ้
มองหน้าเลยครับ โอ้ยโดนซ้ายครับ
ย ร่วงปล่อยเลยครับ ไปเลยครับเรียบร้อยครับโอ
โอ้โห้
ยดังจมูกพอดีครับนี่ครับคำแพงคำเมาบอก มันอยู่ที่หัวใจ
ไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหแลกกันไปแลกกันมาครับนี่โดนศอกจังจริงๆครับถึงกับร่วงครับ
โอ้โห สมควรร่วงแล้วครับแบบนี้ครับ สมควรด้วยประการทั้งปวงนะครับสับเข้าไปขนาดนี้
By way of knockout in round number 2 from the blue
มันจริงๆครับคู่แรกของเด็ดมวยเดือดวันนี้ครับคำแพงคำเมาครับน็อกชัยชนะสจ.เปียกอุทัยไปได้ในยกที่2โชว์ศอกเลยครับ